สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องเศรษฐกิจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรื่องใหญ่มาก ใครที่ตามค่าเงินบาทอยู่คงใจหายใจคว่ำกันเลยพอหลังจากที่แข็งโป๊กมา หก สัปดาห์ติด วันนี้ ยี่สิบเก้า ธันวา อยู่ๆก็อ่อนค่าฮวบลง แรงที่สุดในรอบ เจ็ด เดือนเลยคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ จะแกะรอยกันตั้งแต่ต้นเลยว่าทำไมเงินบาทถึงแข็งค่ามาขนาดนี้ และมาตรการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปทเพิ่งประกาศออกมาสดๆร้อนๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และที่สำคัญที่สุดคือ มันส่งผลกระทบกับใครบ้าง ตั้งแต่ผู้ส่งออก นักลงทุน ไปจนถึงคนทั่วไปอย่างเราๆ ข้อมูลที่เอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายทางเลยครับ ทั้งประกาศตรงจากธปท บทวิเคราะห์จากบลูมเบิร์ก ความเห็นนักเศรษฐศาสตร์ แล้วก็มีคำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการด้วย เป้าหมายคืออยากให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมด ว่าเรื่องนี้มันใกล้ตัวกว่าที่คิดนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลย อยากให้ช่วยฉายภาพให้ชัดๆหน่อยครับว่า ที่เราพูดกันว่าเงินบาทแข็งค่าเนี่ย จริง ๆ แล้วมันแข็งขึ้นไปมากขนาดไหนครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าแข็งค่าขึ้นอย่างน่าตกใจเลยนะคะ ถ้าเราดูข้อมูลที่ธปทเปิดเผยมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม จะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เงินบาทเราแข็งขึ้นมาแล้ว เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ
เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แล้วถ้าซูมเข้ามาดูใกล้ๆ แค่เดือนที่ผ่านมาเดือนเดียว ก็แข็งไปอีก สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นข้อมูลจากสื่ออย่างกรุงเทพธุรกิจยังชี้ด้วยว่าแค่ช่วงครึ่งเดือนแรกของธันวาคม เงินบาทรอรอแข็งค่านำทุกสกุลเงินในภูมิภาคเลย
โหนำโด่งเป็นแชมป์ในภูมิภาคเลยเหรอครับ อะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้เงินบาทแข็งโป๊กขนาดนี้ครับ เรื่องที่ดอลลาร์อ่อนค่าอย่างเดียวมันอธิบายได้ทั้งหมดหรือเปล่า
การอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐเป็นส่วนสำคัญแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะหลังจากที่ตลาดเริ่มมองว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือมันมีปัจจัยเฉพาะของไทยเองที่เข้ามาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาอย่างรุนแรงเลย หลักๆก็จะมีปัจจัยตามฤดูกาลช่วงปลายปีที่เงินจากการท่องเที่ยว การส่งออกจะไหลเข้าเยอะเป็นปกติ แล้วก็มีเงินทุนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราด้วย แต่ทั้งหมดนี้มันอยู่บนปัญหาเชิงโครงสร้างระยะยาวของไทยเองค่ะ
ปัญหาเชิงโครงสร้างระยะยาว หมายความว่ายังไงครับ
มันคือการที่เราเกินดุลบัญชีเดินสะพัดในระดับสูงมาตลอดค่ะ
อ๋อ คำว่าเกินดุลบัญชีเดินสะพัดนี่ ถ้าจะอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจง่าย ๆ มันคืออะไรครับ
พูดยังไงก็คือประเทศเรามีเงินตราต่างประเทศไหลเข้ามาจากการขายของการท่องเที่ยวมากกว่าเงินที่ไหลออกไปเพื่อซื้อของจากต่างประเทศค่ะ
ครับ
พอเงินดอลลาร์เข้ามาในระบบเยอะ แต่คนต้องการเงินบาทมากกว่า มันก็เลยกดดันให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่ารอบนี้มันมีตัวละครลับที่โผล่เข้ามาเร่งเกมให้เร็วขึ้นไปอีก
ตัวละครลับ
ใช่ค่ะ นั่นก็คือธุรกรรมทองคำค่ะ
เดี๋ยวนะครับ หมายความว่าการที่คนแห่ไปซื้อขายทองคำกัน สามารถส่งผลกระทบมาถึงค่าเงินในกระเป๋าของพวกเราทุกคนได้โดยตรงเลยเหรอครับเนี่ย ไม่เคยนึกภาพตามแบบนี้มาก่อนเลย มันทำงานยังไงครับ
คือกลไกมันเป็นอย่างนี้ค่ะ พอราคาทองคำในตลาดโลกมันพุ่งสูงขึ้นมาก ผู้ค้าทองในไทยก็จะส่งออกทองคำไปขายเพื่อทำกำไร
ครับ
เขาก็ได้เงินกลับมาเป็นดอลลาร์สหรัฐ จากนั้นก็นำเงินดอลลาร์จำนวนมหาศาลนั้นมาแลกกลับเป็นเงินบาทในประเทศ
อ๋อ
ซึ่งปริมาณการแลกเงินตรงนี้มันมหาศาลจริง ๆ ค่ะ ธปทให้ข้อมูลที่น่าตกใจเลยว่า ในบางช่วงเวลาเนี่ย ธุรกรรมขายดอลลาร์ของกลุ่มผู้ค้าทองคำแค่กลุ่มเดียว มีสัดส่วนสูงถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณการขายดอลลาร์สุทธิของทั้งประเทศเลยนะคะ
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เกือบครึ่งหนึ่งของทั้งประเทศมาจากแค่ธุรกิจทองคำกลุ่มเดียว แต่เรื่องร้านทองแลกเงินดอลลาร์นี่มันก็มีมานานแล้วใช่ไหมครับทำไมจู่ๆมันถึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาในช่วงนี้ได้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือมันมีมานานแล้ว แต่ช่วงนี้มี สอง ปัจจัยที่ทำให้มันรุนแรงขึ้นมาก หนึ่ง คือราคาทองคำโลกมันพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ทำให้มีแรงจูงใจในการส่งออกทองไปขายเยอะขึ้นมาก
ครับ
สอง คือช่องทางการซื้อขายทองคำออนไลน์มันสะดวกขึ้นมาก ทำให้ปริมาณธุรกรรมมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ลองนึกภาพตามนะคะ มันเหมือนกับท่อน้ำที่มีน้ำไหลเข้าแรงมากอยู่แล้ว แต่จู่ๆก็มีคนมาเปิดก๊อกน้ำขนาดใหญ่อีกตัวอัดฉีดน้ำดอลลาร์เข้ามาเพิ่มอีก แรงดันมันก็เลยมหาศาล จนดันให้เงินบาทแข็งโป่งขึ้นมาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เข้าใจภาพเลยครับ พอทอพอทอเห็นแรงดันน้ำมหาศาลขนาดเนี้ย ก็เลยต้องรีบออกมาตรการมาคุมก๊อกน้ำตัวนี้โดยด่วน ซึ่งดูเหมือนจะทยอยออกมาเป็นระลอกละลอกเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เขาเคลื่อนไหวเร็วและออกมาตรการเป็นชุดๆเลย ถ้าเรียงตามไทม์ไลน์จะเห็นชัดเลยนะคะ เริ่มจาก สิบห้า ธันวาคม เป็นการยิงนัดแรกไปที่กลุ่มผู้ค้าทองคำโดยตรงเลย คือคุมเข้มธุรกรรมขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้า
ครับ
โดยสั่งให้ธนาคารพาณิชย์ต้องขอดูเอกสารหลักฐานการขายทองคำจริง ๆ ทุกธุรกรรม เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้เป็นการเก็งกำไรค่าเงินแฝงมา
เหมือนเป็นการปิดช่องโหว่แรกก่อน
ใช่ค่ะ แต่เหมือนจะยังเอาไม่อยู่ พอถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ก็มีการประชุมใหญ่ร่วมกับกระทรวงการคลัง แล้วก็มีแนวทางออกมาอีกชุดใหญ่ที่พุ่งเป้าไปที่ทองคำแบบจัดเต็มเลย
จัดเต็มอย่างไงบ้างครับ
เช่น อาจจะมีการกำหนดเพดานวงเงินซื้อขายทองคำออนไลน์สำหรับรายใหญ่ หรือให้กรมสรรพากรเรียกดูข้อมูลการทำธุรกรรมได้ แล้วก็กำลังศึกษาเรื่องการเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะจากการซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์ด้วย
ฟังดูเหมือนเป็นการล้อมคอกธุรกิจค้าทองคำจากทุกทิศทางเลยนะครับ แต่มาตรการสำคัญที่ทำให้ตลาดสะเทือนจริง ๆ คือมาตรการที่เพิ่งประกาศวันนี้ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าครอบคลุมทั้งหมดไม่ใช่แค่ทองคำแล้ว
ใช่เลยค่ะ มาตรการที่ประกาศวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ถือเป็นยาแรงที่สุด เพราะเป็นการยกระดับความเข้มงวดในการตรวจสอบธุรกรรมเงินตราต่างประเทศขาเข้าทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญของมันอยู่ที่ตัวเลข สองแสน ดอลลาร์สหรัฐค่ะ
สองแสนดอลลาร์มันหมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าต่อไปนี้ธุรกรรมใด ๆ ก็ตามที่มีการแลกเงินตราต่างประเทศเป็นเงินบาท หรือโอนเงินต่างประเทศเข้าบัญชีในไทย ที่มีมูลค่าตั้งแต่ สองแสน ดอลลาร์ขึ้นไปต่อรายการ
ครับ
ธนาคารพาณิชย์จะต้องเรียกตรวจเอกสารหลักฐานที่มาของเงินอย่างเข้มงวดทุกรายการเลยค่ะ จะไม่มีการอนุโลมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ฟังดูเข้มงวดมากเลยนะครับ แต่การเพิ่มเอกสาร เพิ่มขั้นตอนแบบนี้ มันจะไม่ทำให้ผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจสุจริตจริง ๆ ต้องลำบากไปด้วยเหรอครับ
เป็นประเด็นที่น่ากังวลเลยค่ะ ธปทก็ระบุว่าอาจจะมีการยกเว้นให้บ้างสำหรับธุรกรรมปกติของลูกค้าธุรกิจที่ธนาคารรู้จักดีอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจคือมีบางกรณีที่ประกาศชัดเจนเลยว่า ไม่มีข้อยกเว้นใดๆ
อ๋อ มีระบุไว้เลย
ค่ะ นั่นคือถ้าเงินนั้นมีที่มาจากการขายอสังหาริมทรัพย์ให้ชาวต่างชาติ หรือมาจากการขายสินทรัพย์ดิจิทัลสองกรณีนี้ต่อให้เป็นลูกค้าเก่า ถ้ามูลค่าเกิน สองแสน ดอลลาร์ต้องโดนตรวจเอกสารทั้งหมดค่ะ
อ๋อ เป็นการพุ่งเป้าไปที่เงินร้อนที่อาจจะไหลเข้ามาเก็งกำไรในสินทรัพย์พวกนี้โดยเฉพาะสินะครับ แล้วกลุ่มผู้ค้าทองคำล่ะครับ โดนอะไรเพิ่มอีกไหมในรอบนี้
กลุ่มผู้ค้าทองคำนี้โดนหนักที่สุดค่ะ คือธนาคารต้องตรวจสอบเอกสารการขายทองคำทุกธุรกรรม โดยไม่สนใจมูลค่าเลยว่าจะมากหรือน้อยกว่า สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ
ทุกธุรกรรมเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆ คือทุกครั้งที่ร้านทองจะแลกดอลลาร์เป็นบาท ต้องมีเอกสารมายืนยันเสมอ
โอเคครับ นั่นคือมาตรการที่พุ่งเป้าไปที่ธุรกรรมใหญ่ ๆ กับร้านทองโดยตรง แล้วเงินสดที่คนหิ้วเข้าประเทศล่ะครับ ธบทมีมาตรการอะไรมารับมือตรงนี้ด้วยไหม
มีค่ะ จุดนี้ก็อุดช่องโหว่ไว้เหมือนกัน คือถ้ามีการนำธนบัตรเงินตราต่างประเทศเข้าประเทศ หากมีมูลค่ารวมตั้งแต่ หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐขึ้นไป ก็ต้องถูกตรวจสอบเอกสารการนำเข้าอย่างเข้มงวดเช่นกันค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปก็คือเป้าหมายหลักคือการสร้างแรงเสียดทาน สร้างกำแพงทางเอกสารขึ้นมา เพื่อชะลอเงินทุนไหลเข้าระยะสั้นที่ไม่มีที่มาที่ไปชัดเจน เป็นการส่งสัญญาณไปที่ตลาดว่า อย่าซิ่งให้มากนักนะกำลังจับตาดูอยู่
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และสัญญาณนี้ตลาดก็รับรู้ได้ทันที จากรายงานของ Bloomberg วันนี้จะเห็นเลยว่า พอมาตรการประกาศออกมา เงินบาทก็อ่อนค่าลงทันทีและแรงที่สุดในรอบ เจ็ด เดือน
อ๋อ
เพราะตลาดมองว่าการจะนำเงินเข้ามายากขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ
เอาละครับ เมื่อยาแรงถูกฉีดเข้าระบบแล้ว ผลกระทบย่อมตามมาแน่นอน เรามาคุยกันดีกว่าว่าใครได้ ใครเสีย เริ่มจากกลุ่มที่น่าจะปวดหัวที่สุดก่อนเลย คือผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่ทำธุรกิจส่งออกครับ
กลุ่มนี้กระทบเต็มๆเลยค่ะ เพราะก่อนที่มาตรการจะออกมาเนี่ย เงินบาทที่แข็งค่ามันทำให้สินค้าและบริการของไทย แพงขึ้นในสายตาของลูกค้าต่างชาติโดยอัตโนมัติ
ครับ
ลองนึกภาพว่าเราขายของชิ้นละ สามพันห้าร้อย บาท ตอนเรท สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์ ลูกค้าจ่ายแค่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ แต่พอเงินบาทแข็งขึ้นมาที่ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ ลูกค้าต้องจ่ายเกือบ หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์สำหรับของชิ้นเดิม
แพงขึ้นทันทีเลย
ใช่ค่ะ ทำให้ความสามารถในการแข่งขันของเราลดลงทันที เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่างเวียดนาม มาเลเซีย หรือญี่ปุ่นที่ค่าเงินเขาอ่อนกว่าเรามาก โดยเฉพาะสินค้าเกษตรที่กระทบหนักเป็นพิเศษค่ะ
แล้วในสถานการณ์แบบนี้ ผู้ประกอบการพอจะมีทางออกหรือวิธีปรับตัวอย่างไรบ้างครับ มีคำแนะนำอะไรที่พอจะทำได้บ้างไหมครับ
มีคำแนะนำที่น่าสนใจ ห้า ข้อจากบทความของบริษัท Lease It นะคะ ข้อแรกคือ ลองหาตลาดส่งออกใหม่ๆ ในประเทศที่ค่าเงินแข็งเหมือนกับเรา เพื่อลดผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยน
อ๋อ ไปประเทศที่แข็งเหมือนกัน
ค่ะ ข้อ สอง คือ ลองเปลี่ยนวิธีตั้งราคาสินค้า จากเดิมที่อาจจะตั้งเป็นดอลลาร์สหรัฐ ก็ให้เปลี่ยนไปตั้งราคาเป็นสกุลเงินของประเทศคู่ค้าโดยตรงเลย เช่น ขายให้ยุโรปก็ตั้งราคาเป็นเงินยูโรไปเลย
ข้อ สาม กับ สี่ นี่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าให้พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ใช่ค่ะ ในเมื่อเงินบาทเราแข็งเราก็สามารถนำเข้าวัตถุดิบและเครื่องจักรจากต่างประเทศได้ในราคาที่ถูกลง
จริงด้วย
เอา ในจังหวะที่ของมันถูกนี่แหละค่ะ
และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการใช้เครื่องมือทางการเงินเข้าช่วย อย่าง forward contract ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือการทำสัญญาซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้าหรือ forward contract กับธนาคาร
อ๋อ ก็เหมือนกับการที่เราจองตั๋วเครื่องบินราคาโปรโมชั่นล่วงหน้าใช่ไหมครับ คือจ่ายเงินวันนี้เพื่อล็อกราคาไว้เลย ไม่ต้องไปเสี่ยงว่าราคาจะขึ้นในอนาคต อันนี้ก็คือการล็อกเรทเงินบาทไว้นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ เป็นการล็อกอัตราแลกเปลี่ยนไว้ล่วงหน้า จะได้วางแผนต้นทุนกำไรได้ ไม่ต้องมานั่งลุ้นรายวันว่าค่าเงินจะผันผวนไปทางไหน เป็นการลดความเสี่ยงที่สำคัญมาก ๆสำหรับ เอส เอ็ม อี ค่ะ
เป็น ห้า ข้อที่น่าสนใจมากครับ คราวนี้มาดูผลกระทบกับคนกลุ่มใหญ่อย่างนักลงทุน กับคนทั่วไปบ้างดีกว่าครับ เรื่องนี้มันใกล้ตัวเราแค่ไหน
ทุนต่างประเทศ เงินบาทที่แข็งค่าอาจจะทำให้เกิดผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนได้ตอนที่แลกเงินกลับมาเป็นบาท
ครับ
แม้ว่าพอร์ตลงทุนจะกำไรในสกุลเงินดอลลาร์ก็ตาม แต่ในทางกลับกันสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆ ก็มีข้อดีอยู่บ้างนะคะ
ข้อดีที่ว่านี่คืออะไรครับ
อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือการซื้อของจากต่างประเทศจะถูกลงค่ะ
อ่าฮะ
ใครที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์จากเว็บต่างประเทศ อาจจะเห็นว่าของชิ้นเดิมราคาถูกลงเป็นร้อยๆ บาทเลยก็ได้ หรือใครที่ต้องจ่ายค่าบริการรายเดือนเป็นสกุลเงินต่างประเทศ เช่นค่า subscription software หรือบริการสตรีมมิ่งต่างๆ ก็จะจ่ายน้อยลงในรูปเงินบาทค่ะ
แล้วเรื่องเที่ยวเหรอครับ
ถ้าเราจะไปเที่ยวต่างประเทศ อันนี้คือยิ้มเลยค่ะ
สบายเลย
เพราะเงินบาทที่แข็งขึ้นทำให้เราแลกเงินสกุลอื่นได้มากขึ้น ใช้เงินเท่าเดิมแต่เที่ยวได้สบายขึ้น แต่ในทางกลับกันมันก็ส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวของไทยโดยตรง
อืม
ที่เชียงใหม่อาจจะต้องทำโปรโมชั่นลดราคาเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวที่กำลังลังเลว่า จะมาไทยหรือไปเวียดนามดี ซึ่งค่าเงินเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจของเขาเลยค่ะ
ครับ เราได้เห็นภาพรวมของปัญหาเงินบาทแข็ง มาตรการตอบโต้ของธปท และผลกระทบที่ตามมากับคนกลุ่มต่างๆ แล้วนะครับ ดูเหมือนว่าเป้าหมายระยะสั้นของมาตรการเหล่านี้คือการลดความร้อนแรง ลดการเก็งกำไร แต่ถ้ามองในภาพที่ใหญ่กว่านั้นล่ะครับ เรื่องนี้มันบอกอะไรเรา
ภาพใหญ่ที่นักเศรษฐศาสตร์หลายคนชี้ตรงกันเลยก็คือ นี่ไม่ใช่ปัญหาชั่วคราวที่เกิดขึ้นแล้วจะหายไป
ครับ
แต่มันเป็นอาการของปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยที่เราพูดถึงกันตอนต้น คือการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดสูงต่อเนื่อง ดังนั้นมาตรการต่างๆ ที่เราเห็นกันนี้จึงอาจเรียกได้ว่า เป็นการจัดการกับอาการที่ปลายเหตุ แต่ต้นตอของปัญหายังคงอยู่ค่ะ
ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ มันเป็นยังไงครับ
โดยพื้นฐานแล้วเศรษฐกิจของไทยมีโครงสร้างเหมือนเครื่องยนต์ส่งออกที่ทรงพลังมาก ซึ่งมันคอยดูดเงินตราต่างประเทศเข้ามาในประเทศอยู่ตลอดเวลา
ครับ
จากการส่งออกและการท่องเที่ยว มาตรการที่ธปททำในครั้งนี้ ก็เหมือนกับการเอาฟิลเตอร์ หรือแผ่นกรองไปติดไว้ที่ท่อไอดีของเครื่องยนต์ เพื่อชะลอการไหลเข้าของอากาศ หรือในที่นี้คือเงินดอลลาร์ไม่ให้มันทะลักเข้ามาแรงเกินไป
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือฟิลเตอร์มันช่วยชะลอได้ แต่ตัวเครื่องยนต์มันยังทำงานเหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะ ฟิลเตอร์พวกนี้ช่วยลดความร้อนแรงเฉพาะหน้าได้ แต่ไม่ได้ไปเปลี่ยนโครงสร้างของเครื่องยนต์เลย สักวันหนึ่งเมื่อแรงดูดมันมากพอ แรงดันมันก็จะกลับมาสะสมอีกครั้ง ตราบใดที่เรายังพึ่งพารายได้จากต่างประเทศเป็นหลัก โดยที่การลงทุนในประเทศยังไม่สูงพอที่จะดูดซับเงินบาทส่วนเกินไปได้ แรงกดดันให้บาทแข็งก็จะยังมีอยู่เสมอค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มีความหมายต่ออนาคตอย่างไรครับ สิ่งที่เราควรจับตาดูต่อไปคืออะไร
มันนำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อค่ะ มาตรการใหม่ ๆ เหล่านี้ แม้จะจำเป็นในสถานการณ์ปัจจุบัน แต่ในระยะยาว การเพิ่มขั้นตอนและความยุ่งยากในการทำธุรกรรม ก็เหมือนกับการเพิ่มแรงเสียดทานให้กับระบบการเงิน ซึ่งอาจช่วยชะลอการเก็งกำไรได้ก็จริง แต่แรงกดดันเชิงโครงสร้างที่ว่านั้น มันยังคงอยู่
ครับ ก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดสำหรับผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในขณะที่มาตรการเหล่านี้มุ่งสร้างเสถียรภาพโดยการเพิ่มการควบคุมและตรวจสอบ แต่ในยุคที่เศรษฐกิจโลกมันไร้พรมแดนแบบนี้ การเพิ่มอุปสรรคต่อกระแสเงินทุน หรือการติดฟิลเตอร์ที่เราคุยกันไป สุดท้ายแล้วมันจะช่วยหรือจะบั่นทอนความสามารถในการแข่งขันระยะยาวของไทยกันแน่ และมันจะนำไปสู่การพัฒนารูปแบบธุรกิจที่รัดกุมและโปร่งใสขึ้น หรือสุดท้ายมันจะเป็นแค่การผลักดันให้นวัตกรรมทางการเงินใหม่ๆ ที่อาจจะซับซ้อนและตรวจสอบได้ยากกว่าเดิม ย้ายไปเกิดขึ้นที่อื่นนอกประเทศเราแทน นี่คือคำถามใหญ่ที่เราคงต้องติดตามกันต่อไปครับ